5 ไอเดียใส่เสื้อเชิ้ตให้สวยไม่ซ้ำใคร ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามเล็กพัชรินให้ด้วยนะคะ ลุคที่ 1 เรียบหรูดูแพงใส่ได้ทุกวัยและทุกโอกาส ปลดกระดุม 3 เม็ดนำชายเสื้อเข้าด้านในกางเกง สามารถเพิ่ม layer ด้วย blazer ให้ลุคเรียบๆ luxury เป็น CEO สาวสุด classy ค่ะ ลุคที่ 2 จับชายเสื้อผูกเอว เพิ่มความขี้เล่น ติดกระดุม 1 เม็ดแล้วก็มัดเป็นเงื่อนโชว์เอวนิดๆค่ะ match กับกางเกงเอวสูง ลุคที่ 3 จับเสื้อเชิ้ตมาทำเป็นเกาะอก แล้วผูกโบสาวสุดแซ่บขี้เล่น และ match กับกางเกงขายาวหรือว่าขาสั้นได้หมดนะคะ ลุคที่ 4 ใส่แขนเสื้อหนึ่งข้างจากด้านหน้านำเสื้ออีกด้านมาพันแขน แล้วสอดแขนเข้าไป จับคอเสื้อผูกไว้ด้านหลัง ดูดีมีสไตล์ไม่เหมือนใครค่ะ ลุคที่ 5 ติดกระดุมเสื้อจากด้านหลัง แล้วก็พับคอปกเข้าไว้ด้านใน กลายเป็นเสื้อเปิดไหล่ซ่อนความเซ็กซี่เล็กๆ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสาวๆ ได้ไอเดียการแต่งเชิ้ตไปแล้วหวังว่าทุกคนคงจะสนุกมากขึ้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ พกความมั่นใจแล้วออกไปเฉิดฉายด้วยกันนะคะ